วงจร flow Switch ของปั๊มน้ำจีนอัตโนมัติครับที่เราใช้ทำบ้านกัน ตอนนี้มันไม่มีรอยดำไม่สามารถใช้งานได้มาดูมันเสียที่อะไร อาการก็คือปั๊มติดตลอดครับไม่ตัด แกะดูก็พบว่ามีรอยไหม้ที่รีเลย์ครับ หาอะไรมาใส่ก่อนเลยนี่ครับอะไรเทียบ น่าจะทนกว่าเดิมเยอะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีผลข้างเคียงหรือเปล่า เพราะรีเลย์มันใหญ่กว่าเดิม หน้าสัมผัสทนอยู่แล้ว แต่การกินกระแสนี่ไม่แน่ใจ ตอนแรกคิดว่าจะซ่อมไม่ได้ครับพอเปิดมาก็โอ้โหแผงผ่าไม่ได้ครับแข็งมาก แต่แกะมาแล้วครับใส่ดูรอยไหม้นี้คิดว่าบอดไปหวันหมดแล้วนะครับ แต่ยังเหลืออยู่ครับ ส่งไฟออกมาปกติเพื่อเปิดหน้ารีเลย์ได้ครับสาเหตุหลักๆ ก็เพราะตัวสีฟ้านะครับ คือตัวที่ทนมากน่าจะเป็นหม้อแปลงครับผม แทนที่จะเป็น switching วงจรช็อตดำขนาดนี้ก็ยังทำงานได้อยู่ดีเลย รู้อย่างนี้แล้วเราก็เดินหน้าต่อครับซ่อมใช้กันเลยสายดำกับเขียวคือไฟเลี้ยงคอยรีเลย์นะครับ ปากคีบดำกับแดงก็เป็นส่วนตัดต่อสายมอเตอร์ ในส่วนต่อไปเราก็จะมาวัดทางเดินสายไฟนะครับ เรารู้ L กับ N เข้าแล้วจากภาพถ่ายตอนถอดนะครับ ไม่งั้นก็งงเหมือนกัน ถ้าลืมถ่ายไว้นี่ไปไม่เป็นเลยทีเดียว ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากความร้อนหรือเปล่านะครับ หรือขั้วหลวมอะไรยังไง อยากจะลัดวงจรไปที่ terminal ให้เลยเพิ่มความแน่นหนา กลัวว่าในระบบแผงวงจรจะมีการวัดกระแสด้านในครับ ก็เลยคงเส้นทางเดิมไว้เพื่อให้มีการ safety หากมอเตอร์ลัดวงจร มติเป็นเอกฉันท์แล้วก็เดินสายไฟทางเดิมครับเข้าทางขารีเลย์เก่าเชื่อมต่อตามระบบเดิมเด๊ะๆครับเปลี่ยนแค่รีเลย์ตัวใหญ่ขึ้นอาจจะทนขึ้น เมื่อเช็คระบบควบคุมโดยหน้าข้างในน่าจะมีไมโครคอนโทรลเลอร์ไม่ได้รับความเสียหายครับ สังเกตจากไฟกระพริบและการส่งรีเลย์ไฟเลี้ยงคอยรีเลย์ออกมาก็เหลืออย่างเดียวก็คือเซนเซอร์ครับ น่าจะไม่เสียเหมือนกันนะครับ ขนาดนี้มันมีวงจร safe ของมันอยู่ผ่านหม้อแปลง ในส่วนของเซนเซอร์น่าจะมี สอง ตัวครับ เป็น flow sensor หนึ่ง ตัว แล้วก็สวิตช์ตัดต่ออีก หนึ่ง ตัวครับทำงานร่วมกันให้ระบบประมวลผลใน เอ็ม ซี ยู เอา เสร็จแล้วเราก็มาจะมา test นะครับ ผ่านวงจรหลอดไฟป้องกันโหลดช็อตยังทำงานได้ปกติดีเสียงเรียนเรียตุ้ยรีเลย์รีเลย์ดังแน่นมาก ใช้งานได้ดีเลยทีเดียว แต่อะไร ร้อยแปดสิบ โวลต์เมื่อกี้เนี่ยครับมันควรจะเป็นศูนย์นะครับก่อนที่รีเลย์จะเปิดนะครับอุตส่าห์ดีใจแสดงว่าเราจะต้องเปลี่ยนบอร์ดใหม่หรือหรือมีการช็อตด้านในครับที่แก้ไม่ได้หรือเปล่า แต่ลองเอาออกมาทำความสะอาดดูครับ แผนนี้ก็คือไม่ใช้นะครับ ที่ว่าจะรัดสายไฟให้เพิ่มความแน่นหนา เพื่อจะไม่เกิดความร้อน แต่ว่าคิดได้ว่ามีการวัดกระแสอยู่ อาจจะมีการวัดกระแสในภายในวงจรก็เลยไม่ใช้นะครับ นี่เปิด test นะครับ ข้างล่างคือช็อตนะครับ ถ้าไม่ช็อตไม่ติดนะครับ หลอดบนคือโหลดนะครับทำงานปกติ นี่เป็นไง นี่ จ้าเป็นอันว่าโอเคใช้ได้เอาไปประกอบกันเลยครับ นี่ทากาวกันน้ำด้วยสีขาวๆมันตัดปกตินะครับ แต่ไม่ได้รอถ่ายเป็นอันว่าเซนเซอร์ไม่เสียครับก็ประกอบกลับคืนได้เลย ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม